ปัณณา ปัณณากอดปาริณสิ กอดปาริณ อ่ะ ดึง ดึง ดึงดิ ดึง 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 อ่ะ ดึง ดึง ดึงดิ อ่ะ ดึง ดึง ดึงผมดิ จับผมปาริณดิ จับผมปาริณ จับผมปาริณ ดึง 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 ค่อยๆ นะลูกนะ ค่อยๆ ดึง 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 อ่ะ ดึง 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 พอแล้ว อย่าจับแรง เดี๋ยวน้องเจ็บลูก
นี่เปิ้นเอาออกในเฟซในหยังล่ะ ตี้จวบฮู้ตี้มันนี่
น่าจะแม่ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีค่ะสิลูก สวัสดีค่ะ ยิ้มดิ ยิ้ม ยิ้มยังไง ยิ้ม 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 ยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม